เนี่ยก็คือแจ้งเกิดดาวจรัสฟ้าหลายดวงเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่ามีใครกันบ้างที่เฉิดฉายแบบว่าตะโกนอะ
ใช่ เออ
แบบทุกคนรู้จักอะค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ตบมือ คุณผู้ชมค่ะดาวดวงใหม่เราก็ต้องนำเสนอค่ะ เริ่มกันที่คนแรกนะคะ น้องไมกี้ปณิธานชาชาชา จากละครที่แบบว่าดังมากนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงใหม่แกะกล่องของช่องวิกพระราม 4ค่ะ
ใช่อะเนาะ
จริงนะคะ ก็ปรากฏตัวครั้งแรกกับละครฟอร์มยักษ์ของช่องนะคะ ด้วย character ที่หวานละมุนค่ะทำให้เจ้าตัวโดดเด่นออกมามากกว่าใครค่ะ แถมยังต่อเนื่องกับละครร้อนแรงแห่งปีนะคะเชชชาหวานรักต้องห้ามกับพี่แมทภีรนีย์นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นการตอกย้ำความฮอตนะคะ ส่งให้เป็นพระเอกคิวทองตลอดทั้งปีค่ะ และที่สำคัญค่ะไมกี้ยังกวาดใจแฟนคลับมาตกเข้าด้อมได้เยอะแยะมากมายภายในเวลาไม่ถึงปีค่ะ
เขาเป็นคนหล่อและตลกด้วยไง
จริงนะคะน่ารักมากไมกี้เนี่ยกลายเป็น new gen ที่มากความสามารถค่ะทำได้ทุกอย่างตั้งแต่เล่นละครไปจนถึงการร้องเพลงค่ะ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้เจ้าตัวฝากขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดแล้วก็ support ไมกี้แบบนี้ตลอดไปด้วยจ้าฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไม่มีแฟนๆไม่มีผมวันนี้ มันเหมือนเป็นความรักที่เรามอบให้กันและกันแบบ ความหวังดีที่เรามีให้กันนะครับ
เห็นแล้วมันแบบมีกำลังใจอ่ะ
มีกำลังใจจริงๆ แล้วก็พอเราเห็นเขาส่งกำลังใจมาให้เรา เราก็อยากจะส่งกำลังใจนั้นคืนกลับไปให้เขาจริงๆ มันตื้นตันใจมากๆเวลาเจอพวกเขาแล้วก็อยากเจอพวกเขาตลอด บางวันบางทีอย่างเงี้ยบางเดือนไม่ค่อยได้เจอกันโอ้โหคิดถึงมากคิดถึงแฟนคลับ ยังไงก็ฝากติดตามละครต่อไปด้วยนะครับผมก็จะเต็มที่กับงานนักแสดงก็หน้าที่ของผมให้เต็มที่เพื่อมอบความสุขให้กับทุกๆคน
คุณผู้ชมล่าสุดน้องไมกี้กลับบ้านที่ลำปางเอาเป็นนินยาไปให้คุณพ่อโอ้โหคุณพ่อไม่สบายอยู่แล้วไปเป็นภาพที่น่ารักจริงๆนะคะ
ค่ะ จ้ะ น่ารักเนาะ
คนต่อไปเลยดีกว่านะคะ คุณเจฟซาเตอร์ค่ะ เป็นทั้งดาวรุ่งแล้วก็เป็นปีทองของเขาจริงนะคะ
ก็มาแรง ค่ะ
ปีนี้ถือได้ว่ากระแสหนุ่มเจฟเนี่ยพุ่งแรงที่สุดตั้งแต่อยู่วงการมาค่ะ จากที่ดังอยู่แล้วนะคะด้านการร้องเพลง
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้หนุ่มเจฟก็โดดเด่นกับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก
พ่อหนุ่มสวนทุเรียนนะ
จริง วิมานหนามผู้ชมขึ้นแท่นเป็นพระเอก100
ค่ะ
ล้านภายในเวลา 1 เดือนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
กระแสกระหึ่มอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ปล่อยเพลงเหมือนวิวายอดวิวตอนนี้ 60 ล้าน โอ้โห แล้วบอกเลยนะคะว่าปีนี้หนุ่มเจฟกวาดรางวัลไปล้นๆพรีเซนเตอร์แน่นๆนะคะเก็บหมดทุกด้านของแท้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนงานนั้นนะคะ แฟนคลับไม่มีผิดหวัง ทำถึงทำจึ้งสุดๆนะคะขอยกคำนี้ให้เลยนะคะว่าดาวรุ่งตลอดทั้งปีปังแบบไม่หวัดไม่ไหวจริงๆค่ะ
เลิศมาก แล้วคือเขาร้องเพลงก็เพราะการแสดงก็เลิศเนาะ
จริงนะคะ และคู่สุดท้ายค่ะ ลิงหลิงควอง และก็น้องออมกรณ์นภัสค่ะ
ก็มาแรงสุดๆ
คู่ยูริที่สร้างปรากฏการณ์ได้กระหึ่มเลยทีเดียว จากผลงานซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก ขึ้นแท่นเป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูดค่ะ ถ้าย้อนกลับไปนะคะ คู่นี้มีแฟนมิทติ้งตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on air ด้วยซ้ำชื่อของทั้งคู่ติดเทรนด์ใน X นะคะ นับไม่ถ้วนและก็กวาดแฟนคลับเข้าด้อมแบบเพียบเพียบเพียบ
คือเรื่องเดียวเปลี่ยนชีวิตเขาเลยเนาะ
คุณผู้ชมแล้วแฟนคลับเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะ
สุดยอด
ต่างประเทศนะคะก็ชื่นชอบกันมากมาย จนได้เกิดปรากฏการณ์สนามบินแตกอยู่หลายรอบค่ะ
โอ้โหดูของขวัญ
ถึงขั้นได้รับฉายานะคะ ว่าเป็นดาราคู่จิ้นฟินแฟนไปเลยละค่ะ
ใช่แล้วน่ารักทุกคู่
อืม
ยังไม่ทั่วโลกค่ะ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รัก รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
แล้วน้องทั้งสองคนก็คือแบบว่าความออร่า
เขาเคยมาแจ๊กกะลีนแฟนไลฟ์ไงเราจำได้ว่าแบบหลังกล้องเขาน่ารักมากหน้ากล้องก็น่ารัก
ใช่คุณผู้ชม คือปังจริงๆนะคะ ยกให้เลยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมขาจากหนุ่มๆสาวๆคนดังแจ้งเกิดปีนี้มาต่อกันที่พระเอก700
อืม
ล้านกันหน่อย
ว้าว
พูดแบบนี้นึกถึงคนเดียวเลยเน็กนฤพลค่ะหรือว่าบักเจอจากสัปเหร่อนั่นแหละ
อา ค่ะ
เรื่องนี้โอ้โหประสบความสำเร็จแบบสุดยอดเลยหนังไทยบ้านของเรานี่แหละหลายคนบอกว่าไปดูแล้วยกนิ้วให้เลยนะจากความสำเร็จจากภาพยนตร์เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ต่อยอดทำให้หนุ่มเน็กนฤพลเนี่ยได้รับโอกาสใหม่ๆหลายอย่างค่ะงานเพลงก็ดีมากนะคะงานหนังที่เข้ามาก็มีอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างล่าสุดภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะไหนจะหนังสัปเหร่อภาค2ก็มีเขาลุยงานเก็บเงินบอกเลยว่าชีวิตตอนนี้ปังสุดๆค่ะไม่พอนะคะน้องเน็กบอกเลยว่าหลังจากที่สร้างบ้านเขาสร้างบ้านนะพี่แจ๊คบ้านเขาสวยมากแล้วก็ซื้อวัวด้วยให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงทำการเกษตรกันไปตอนนี้
อืม ค่ะ เออ อ้อ อุ๊ยเออเป็นตาฮักเนาะ
อยากจะให้ชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกคิดแล้วตอนนี้
อืม
thinking แล้ว
ค่ะ
ทำธุรกิจดีกว่าเพื่อรองรับจากการเป็นนักร้องและนักแสดงเผื่อวันหนึ่งงานมันน้อยลงนะแต่จะเป็นธุรกิจอะไรไปฟังจากพ่อหนุ่มเน็กนฤพลพระเอก700
อ้อ โอ้
ล้านกันเลยจ้า
ผมอยากขายของยังไงผมก็อยากขายของมากๆเลยผมรู้สึกว่าผมเป็นคนขายเก่งด้วยนะครับผมก็เลยอยากหาวิธี อยากหาสินค้าหรืออยากหาอะไรที่มันเป็นเราก็พยายามหาอยู่ที่มันเป็นตัวเองมากที่สุดไม่อยากฝืนความเป็นตัวเองนะครับถ้าจะทำธุรกิจการค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งไม่อยากฝืนความเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็เลย พยายามอยู่ว่าแบบ ค้นหาตัวเองให้มันเจอก่อนว่าแบบเอ้ยเราชอบอะไรกันแน่ก็อยากจะทำให้ชีวิตมันมั่นคงมากขึ้นหลังจากเราได้สร้างบ้านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่อยากจะได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็อยากทำให้ชีวิตมันมั่นคงมากขึ้นอยากทำธุรกิจตอนนี้กำลังคิดหา วิถีทางที่แบบว่าเราจะทำอะไรดีที่มันจะ
อื
เดี๋ยวรอเขาคิดอยู่ตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการนะคุณผู้ชมเพราะว่าลงทุนก็ต้องใช้เงินเนาะ
ม ค่ะ ใช่ธุรกิจ ถูกต้องค่ะ
เอาส่วนเรื่องราวความรักกับสาวรุ่นน้องอย่างน้องเจี๊ยบ
อื ม
บอกเลยว่าตอนนี้หวานเจี๊ยบของจริงค่ะคุณผู้ชมหลายคนถามนะคือแบบเขาน่ารักทั้งคู่แล้วแบบชอบปล่อยรูปหวานๆกันมาด้วยก็ลุ้นข่าวดีงานนี้หนุ่มเน็กติดเบรกดังเอี๊ยดเลยบอกว่าขออีกนานก่อนนะขอสร้างความมั่นคงให้ตัวเจ้าของก่อน
โอ้โฮสวยจังเออ ค่ะ อืม ค่ะ แม
นะคะแล้วเรื่องอื่นๆเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปแล้วน้องเขาก็เข้าใจดีจ้า
นเอ อ ค่ะ เออ นี่ไปเจอบ่อยนะเขาเชียร์ทีมเมืองทองเหมือนกันไงแล้วเขาก็หวานน่ารักจริงๆนะคะคู่นี้ค่ะมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของพี่กิฟวัฒนะจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะจำได้
นักแสดงหนุ่มแล้วก็พิธีกรที่แบบเป็นขวัญใจของใครหลายคน
พี่เขาเป็นคนอารมณ์ดี
จริงปีนี้อายุ 48 ปีแล้วนะคุณผู้ชมนะคะล่าสุดค่ะพี่กิฟประกาศเลยค่ะต่อแต่นี้ไปขอประกาศล้างมือในอ่างทองคำเลิกเที่ยวท่องราตรีแล้ว
ค่ะ ฮะ อุ๊ยหน้าเขาเด็กมากเลย
คือเมื่อก่อนก็ต้องยอมรับนะพี่กิฟนะยุค
ค่ะ
90 นะ
มันมีบ้างมันมีบ้าง
เพื่อนเขาก็ต้องแบบมา hang out อะไรเงี้ย ค่ะ
hang out hang out
เขาก็เลยประกาศเลยค่ะหยุดมาดื่มมา drink แบบถาวรเหตุผลหลักนะคะก็คือ1ด้วยวัย50จะ50แล้วนะคะ2ก็คือมีลูกสาวหุยวัยน่ารักมากนะคะลูกสาวน้องไลก้า6ขวบเองคุณผู้ชมนะคะ
หน้าเด็ก น่ารัก
ก็เลยอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกค่ะ
ค่ะ
พี่กิฟเล่าให้ฟังนะคะว่าทุกวันนี้เจอกวนเพื่อนนักแสดงชายนะคะคุยแต่เรื่องลูกค่ะเปลี่ยนจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนุ่มนักล่าแบบสายโหดนะตอนนี้
ค่ะ ไปเที่ยวไหนเพื่อน
เนี่ยนะคะเล่นละครเลยเรื่องเป็นโหมดคุณพ่อสุดมุ้งมิงนะคะส่วนเรื่องการเงินการงานทั้งหมดนะคะพี่กิฟเป็นคนหาเองจัดสรรเองที่สำคัญไม่มีทางนอกใจภรรยาไปมีโลกใบที่2ใบที่3แน่นอนจ้า
ทุกวันนี้อยู่แต่บ้าน ค่ะ
จากแต่ก่อนนะสายปาร์ตี้นะออกไปเที่ยวนู่นนี่นะจริงๆแต่ก่อน
เราล้างกี่ปีแล้วคะ
ล้างเป็น <laughs> วางมือแล้วฮะวางมือแล้วกลุ่มเราเนี่ยก๊วนแตกหมดเลยนะเพราะต่างคนต่าง มีครอบครัวมีลูกมีอะไรเงี้ยมันก็ต่างคนต่างวงแตกปาร์ตี้วงแตกเงี้ยอยู่ดีๆก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเรามาแนวนี้ได้ยังไงเปลี่ยนโหมดเฉยเลย แต่พอมาอยู่โหมดนี้มันก็สนุกดีอ่ะครับ
ที่บ้านพี่กิฟ
ครับ
เงินส่วนใหญ่รายได้อยู่ที่ภรรยาหรืออยู่ที่พี่กิฟอะ
จัดการกันเองครับหมายถึงว่าผมเป็นคนจัดการเองครับ
นะคะโอ้ยเมื่อก่อนพี่กิฟฮอตมากจริงๆนะ
ค่ะ ใช่ดิฉันเคยทันดูเขาเป็นพระเอกนะ เอาคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้พี่กิฟต์นะ
ค่ะ
ยาง50นี่ 60ยังแจ๋วค่ะตัวจริงเสียงจริงยกให้เลยพี่ใหม่ณัฐฐาลอย
อ๋อ อ๋อ
นะคะนักแสดงเจ้าบทบาทอดีตเนี่ยคุณพี่เขาเป็นพิธีกรก็เป็นนะ
นี่ไงคนนี้ อ๋อ มีเขี้ยวเสน่ห์
นักแสดงหลากหลายบทบาทอุ้ยสุดยอดเลยปัจจุบันยังรับงานต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ อืม
พี่ใหม่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าทุกวันนี้คุณน้องเชื่อไหมพี่เนี่ยไฟลุกโชนเลยนะ
อ่า
ไฟในการทำงานอยากตื่นทุกวันไปกองถ่ายคุณผู้ชมและตอนนี้มีละครยาวๆเลย3เรื่อง
ร้อนเนี่ยกับ โอ้โห
เราก็ถามหน่อยคุณพี่ตายแล้ววัย60คุณพี่ยังคึกคักขนาดนี้สุขภาพดีดูแลตัวเองยังไงคุณพี่เขาบอกว่าตื่นมาออกกำลังกายค่ะคุณน้อง
ค่ะ อ่า
ว่างๆก็ไปร่วมแข่งวิ่งกับกลุ่มเพื่อน
โอ้โห 60ยังวิ่ง
วันดีคืนดีพี่ใหม่ชวนเพื่อนซีพี่นกสินใจไปนกเราไปเต้นในคอนเสิร์ตแบบ
ค่ะ
non-stop กัน
ว้า ว
fit and firm ใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน
โอ้นี่ไงโอ้โหปาร์ตี้
แล้วนะที่สำคัญคุณผู้ชมวัย 60 ไม่มีลืมความจำดีมากเพลงอะไรฮิตร้องได้ทุกเพลง
ค่ะ เออ
แต่เรื่องที่ทำให้พี่ใหม่ตื่นเต้นมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมเธอฉันอยู่มาใช้ชีวิตจนตอนนี้
60แล้ว
ได้เบี้ยคนชราจากรัฐบาลค่ะ
เออ
เดือนละ 500-600 ก็ว่ากันไปตอนแรกเนี่ยมีเงินโอนเข้ามาบัญชีนะพี่แกงงเอ๊ะเงินอะไรนะ600มาจากไหนเช็คแล้วอุ๊ยตายแล้วนี่เราได้เบี้ยคนชราไอดีใจมันก็ดีใจนะคุณผู้ชมแต่มันไม่ใช่เรื่องจำนวนเงินนะแต่ดีใจว่ายังมีชีวิตอยู่ต่อจนได้รับเบี้ยในวัยเกษียณไปฟังเสียงพี่ใหม่ณัฐฐาลอยคิดบวกเฮฮาดีค่ะ
เออ เออ
60 เป๊ะ จริง เร็วเนอะพวกเราอยู่ในวงการมา 60 แล้วค่ะ หมายถึงอายุนะไม่ได้อยู่ 60 ปี ก็ชื่นใจนะ <laughs> ไม่รู้จะรีวิว มันก็ชื่นใจ
อ๋ออยู่ดีๆเขาโอนมาให้เลยเหรอคะ
ค่ะ มันก็แบบอะไรไอ้600เนี่ยอะไรเลยดีใจมาก
ครับ
ที่อยู่จนได้รับเงิน 600 บาท แต่ว่าอย่าเอาคำว่า 60 มาเกษียณชีวิตตัวเองเท่านั้นเองอยากทำอะไรได้ก็ทำนะ ถ้าเราไม่ได้ทำผิด
จริง
ฉันชอบมากอย่าเอาคำว่า60มาเกษียณชีวิตตัวเองตัวเลขมันก็คือตัวเลขถ้าใจเรายังคึกคักอยู่วัยไหนเราก็ไปต่อได้
ค่ะอืม ถูกต้อง อ๋อ ป่ะเราไปวิ่งกันอีกรอบไหม
นั่งก่อนข่าวยังไม่จบ
<laughs> เอา